สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำโครงการโฮมบอร์ด โครงการที่ดูแลผู้ป่วยที่บ้านเสมือนผู้ป่วยนอนโรงพยาบาล ผ่านทาง LINE Official ใน LINE Official จะมีแพทย์ พยาบาล และเภสัชกรช่วยดูแลผู้ป่วยตลอด 24 ชั่วโมง ผู้ป่วยจะได้วัดชีพจร เจาะระดับน้ำตาลปลายนิ้ว เพื่อปรึกษาคุณหมอผ่านทางไลน์ ปรับยาผ่านทางไลน์ โดยผู้ป่วยไม่ต้องเดินทางมานั่งรอเพื่อปรับยา ในแต่ละวันผู้ป่วยจะต้องวัดชีพจร ส่งมาให้พยาบาลผ่านทาง LINE Official หากมีความผิดปกติ พยาบาลจะรายงานคุณหมอผ่านทางไลน์ ปรึกษาการปรับยากับเภสัชกร และแนะนำผู้ป่วยผ่านทาง LINE Official ในแต่ละวันค่ะ สำหรับผู้ป่วยในแต่ละวันจะต้องวัดความดัน วัดไข้ จับระดับออกซิเจนปลายนิ้วส่งมาให้พยาบาลผ่านทางไลน์ ส่วนวันจันทร์และวันพฤหัส ผู้ป่วยจะต้องงดน้ำงดอาหาร เพื่อเจาะระดับน้ำตาลปลายนิ้วส่งมาให้พยาบาล พยาบาลจะนำค่าระดับน้ำตาลปลายนิ้วส่งปรึกษาคุณหมอเพื่อปรับยา โดยคนไข้ไม่ต้องเดินทางมานั่งรอที่โรงพยาบาลค่ะ สำหรับอุปกรณ์ต่างๆ โรงพยาบาลสมุทรสาครมีให้ผู้ป่วยยืมใช้ก่อนค่ะ ขอเชิญชวนผู้ป่วยที่สนใจทุกท่าน เข้าร่วมโครงการดูแลผู้ป่วยที่บ้านเสมือนนอนโรงพยาบาล มาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการดูแลตนเอง เพื่อปรับค่าระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ปกติกันนะคะ สวัสดีค่ะ